สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการลบเลขครับ ซึ่งเป็นวิธีการลบที่ลบได้อย่างรวดเร็ว และลบได้อย่างไม่ผิดอีกด้วยนะครับสำหรับวิธีการลบนี้ใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วยในการช่วยลบนะครับเด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยครับ สำหรับการลบแบบนี้นะครับมีเงื่อนไขอยู่ด้วยกัน 3 ข้อด้วยกันนะครับเด็กๆครับ ข้อที่ 1 ก็คือบอกว่าขั้นที่ 1 ครับเด็กๆ จะต้องนำตัวตั้งในโจทย์ของเรานะครับนำมาลบออกด้วย 1 ก่อนครับ หลังจากที่เรานำตัวตั้งมาลบออกด้วย 1 เสร็จแล้วนะครับ ไปดูขั้นที่ 2 ครับเด็กๆครับ ในขั้นที่ 2 นะครับ ก็ให้นำผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 นั้นมานำมาทำเป็นตัวตั้งใหม่นั่นเองครับ เมื่อขั้นที่ 1 ลบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นที่ 2 ก็นำตัวผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มาทำเป็นตัวตั้งใหม่นั่นเองครับ และขั้นที่ 3 ขั้นสุดท้ายครับ เมื่อเราคิดหาคำตอบได้แล้ว ก็ให้นำ1ที่เราลบออกไปในขั้นแรกนะครับ กลับมาเติมใหม่นะครับ จึงจะถือเป็นคำตอบในขั้นสุดท้ายนั่นเองครับ ฟังกันแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ 600 ลบกับ 364 ครับ ขั้นที่ 1 นะครับ ต้องนำตัวตั้งมาลบออกด้วย 1 ก่อนครับ ตัวตั้งของเราคือ 600 นะครับ เมื่อลบออกด้วย 1 ก็จะเหลือ 599 นั่นเองครับ ขั้นที่ 2 นะครับนำผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นี้นะครับ มาทำเป็นตัวตั้งครับ ซึ่งผลลัพธ์เมื่อครู่นี้ก็คือ 599 ครับนำ 599 มาเป็นตัวตั้งใหม่นะครับ และลบด้วย 364 ตัวลบตัวเดิมนั่นเองครับ จากนั้นเราก็ลบเช่นเคยเลยครับ ลบทีละหลักจากหลักหน่วย มาหลัก 10 แล้วก็มาหลักร้อยครับ หลักหน่วยของเรานะครับ9ลบ4ครับ เหมือนเดิมเลยครับ ใช้วิธีนับต่อครับ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 9 ครับ หลักหน่วยได้คำตอบเท่ากับ 5 ครับ และต่อไปครับ หลัก 10 ครับ9ลบ5ครับ ได้คำตอบเท่ากับ 3 ครับ และหลักร้อยครับ5ลบ3ได้คำตอบเท่ากับ 2 ครับ จากนั้นนะครับเราได้คำตอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับคำตอบนี้ยังไม่จบครับ ต้องนำไปบวกกับ 1 นะครับ ในขั้นที่ 3 อย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่า ต้องนำคำตอบที่ได้ไปบวกกับ 1 ที่เราลบออกไปในครั้งแรกครับ เมื่อ 235 บวก 1 นะครับ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 236 นั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันก่อนนะครับ ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่ 2 ครับ 400 ลบกับ 287 นะครับ ขั้นที่ 1 ครับนำตัวตั้งมาลบออกด้วย 1 ครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ 399 นะครับ จากนั้นเราก็นำ 399 มาเป็นตัวตั้งใหม่ครับ นำ 399 มาเป็นตัวตั้งใหม่นะครับ และลบด้วย 287 ครับ ทำยังไงต่อครับ เราก็ลบทีละหลักเลยนะครับ หลักหน่วยครับ9ลบ7ได้คำตอบเท่ากับ ต่อไปครับ9ลบ8ได้คำตอบเท่ากับ 1 ครับ และ2ลบ3ได้คำตอบเท่ากับ 1 นั่นเองคำตอบในข้อนี้ก็คือ เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ 112 นั่นเองครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้คำตอบ 112 แล้ว เหมือนจะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ในขั้นนี้เราต้องนำไปบวกกับ 1 ที่เรานำออกไปในตอนแรกก่อนนะครับ ก็บวก 1 เข้าไปเลยครับ เมื่อบวก 1 แล้วก็จะได้คำตอบเท่ากับ 113 นั่นเองครับ มาดูตัวอย่างข้อถัดมากันเลยครับ ข้อนี้นะครับตัวอย่างที่ 3 โจทย์บอกว่า 900 ลบกับ 745 ครับ เราก็นำ 900 นะครับ ซึ่งเป็นตัวตั้งมาลบออกด้วย 1 ครับ เมื่อ 900 ลบออกด้วย 1 ก็จะเหลือคำตอบเท่ากับ 899 ครับ ซึ่งเราจะนำ 899 นี่แหละครับ มาเป็นตัวตั้งตัวใหม่ครับ เรานำ 899 มาตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วย 745 ครับ จากนั้นมาลบทีละหลักนะครับ9ลบ5ได้เท่ากับ 4 ครับ จากนั้น9ลบ4ก็เท่ากับ 5 ครับ และสุดท้ายหลักร้อยครับ8ลบ7ได้เท่ากับ 1 ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 154 นะครับ จากนั้นครับเรานำ 154 มาบวกกับ 1 ซึ่งเรานำออกไปในตอนแรกนะครับ นำมาบวกกับ 1 ครับ 154 บวกกับ 1 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 155 นั่นเองครับ ถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่ 4 นะครับ 1,000 ลบกับ 635 ครับ เช่นเคยเลยครับนำ 1,000 มาลบออกด้วย 1 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 999 นั่นเองครับ จากนั้นนำ 999 นะครับ มาเป็นตัวตั้งตัวใหม่ครับ แล้วก็ลบกับตัวลบตัวเดิมนะครับ 999 ครับ ลบกับ 635 ครับ มาดูกันที่หลักหน่วยก่อนเลยนะครับ9ลบ5ครับ ได้คำตอบเท่ากับ 4 ครับ จากนั้นมาดูกันที่หลัก 10 นะครับ9ลบ3ครับ ได้คำตอบเท่ากับ 6 ครับ และหลักร้อยครับ 9 ลบ 6 ได้คำตอบเท่ากับ 3 ครับ จากนั้นเราก็นำ 364 มาบวกกับ 1 ที่เรานำออกไปในตอนแรกนะครับ 364 บวกกับ 1 ที่นำออกไป ก็จะกลายเป็น 365 ครับ สำหรับการบวกโดยใช้เทคนิคการนำออกไปก่อน เสร็จแล้วค่อยนำมาเติม ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบคลิปแล้วนักเรียนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรายังมีแบบฝึกหัดให้ลองนำกลับไปทำอยู่ที่หน้าสไลด์ถัดไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือการบ้านของเราครับ อย่าลืมนำการบ้านกลับไปทำด้วยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อด้วยกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ